อยากจะทานลูกชิ้นปลาเยาวราชอร่อยอร่อยไม่ต้องเดินทางมาถึงเยาวราชแล้วครับ มาที่ไทรน้อยนนทบุรี ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเยาวราชลี้ชุนจั๊วมาตรฐานอร่อยระดับเยาวราช มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเยาวราช ลูกชิ้นเนี่ยเด้งเด้งดึงดึงลูกชิ้นปลาที่เด็ด เอ็งซาเกียฮือ แบกาไซตอ เจียซอยหอเจี๊ยเขียยิบชุย ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเยาวราชลี้ชุนจั๊ว ผมรู้จักกับอ้อ เพราะอาศัยอยู่ในตึกกรมพุทธเรศเยาวราชเดียวกัน อ้อเป็นเด็กเยาวราชโดยกำเนิด เกิดมาก็อยู่ที่ตึกแล้วลี้ชุนจั๊วคือชื่อของอากง ครอบครัวนี้ตระกูลนี้ทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอร่อยมาก วันนี้อิจฉาคนไทรน้อย อิจฉาคนนนทบุรี ที่จะได้กินลูกชิ้นปลาเยาวราชสูตรแท้ต้นตำรับดั้งเดิมมาตามมาครับ
ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาลี้ชุนจั๊วนะคะ ที่ตั้งนะคะอยู่ซอยข้างโรงพยาบาลกรุงไทยเวสเทิร์นไทรน้อยนะคะลาน park91 เลขที่ตั้งก็ 78/16 นี่หน้าร้านนะคะ
มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเยาวราช ลูกชิ้นเนี่ยเด้งเด้งดึงดึงทำจากปลา3ชนิด ปลาอินทรีให้ความเหนียว ปลาดาบลาวให้ความหอม และปลาหางเหลืองให้ความหวาน ลูกชิ้นปลาที่เด็ด เอ็งซาเกียฮือ แบกาไซตอ เจียซอย หอเจี๊ยเขียยิบชุย นุ่มหนึบเหนียวเหนียวหอมหอมกัดปุ๊บเนี่ยน้ำมันปุ้มออกมาอย่างนี้เลย จะกดให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับน้ำมันวิ่งมาอย่างนี้เลย สังเกตถือกล้วยที่นี่นะครับ จะหั่นเป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งข้อดีของการหั่นสามเหลี่ยมเนี่ยหนึ่งจะทำให้รสสัมผัสเวลาเราเคี้ยวเข้าปากจะมีด้านที่หนาและด้านที่นุ่ม ด้านที่นุ่มคือด้านที่เป็นสันแหลมนะครับและส่วนด้านที่หนาเนี่ยทำให้เราเคี้ยวแล้วเนี่ยมีความหนา ไม่เหมือนกับหือกล้วยที่หั่นบางๆเป็นแว่นๆ อันนั้นเคี้ยวแล้วมัน จะคนละอย่าง อันนี้จะ หนาและนุ่ม นี่คือหมูอบน้ำผึ้งเป็นสูตรของทางร้านเองเป็นสูตรตกทอดเป็นมรดกจากตระกูลทำมาเพื่อประกอบเข้ากับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลามีร้านเดียวในโลกเพราะเป็นสูตรประจำตระกูลและอันนี้คือเกี๊ยวปลาครับเกี๊ยวปลาที่นี่ก็ทำเองนะครับตัวแผ่นเกี๊ยวทำมาจากเนื้อปลา ตีเองรีดเองแล้วหมูที่ใช้เป็นหมูคุณภาพสูงซื้อจากเยาวราชเวลาทำห่อไส้อันเนี่ยมันได้ดั่งใจรสชาติจะหนาๆนุ่มๆเรามาชิมกันครับ เกี๊ยวปลามันต้องแบบนี้มันจะเหมือนเสี่ยวหลงเปาหน่อยๆคือกัดปุ๊บเนี่ยน้ำซุปที่เนื้อหมูอุ้มไว้ภายใต้ใบเกี๊ยวปลาเนื้อปลาเนี่ยมันจะพุ่งออกมาอย่างนี้เลยเกี๊ยวปลาต้องรสชาติอย่างนี้มันใช่และนี่ก็คือกล้วยอยากรู้ว่าอร่อยขนาดไหนมาที่นี่ครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเยาวราชอร่อยจริง ใส่ต้นหอมเวลาเอาไปทอดด้วยเนี่ยความหอมต้นหอมเนี่ยมันทวีคูณขึ้นมาเป็น2รสชาติดีมาก เรามาชิมหมูกันครับ ให้ได้นุ่มหอม รสชาติดีอร่อยมากที่นี่เป็นร้านที่มีถั่วให้ด้วยถั่วนี้เป็นถั่วคุณภาพ คัดเกรดจากเยาวราชเรียกว่า ใช้ของดี ของดีทุกอย่าง ใครที่เคยกินเยาวราชว่าอร่อยเป็นไง ที่นี่อร่อยจริง รสชาติดีมากครับก๋วยเตี๋ยวชามนี้ราคา50 บาท เรามาดูลูกจิ้มครับลูกจิ้มชุดนี้ประกอบด้วยมีลูกชิ้นปลาหือกล้วยแล้วก็เกี๊ยวปลาจานนี้ราคา60 บาท เรามาชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน ใครที่ชอบลูกชิ้นปลาเยาวราช ร้านนี้คนเยาวราชแท้ๆ 100% มาเปิดร้านที่นี่อิจฉาคนนนท์อิจฉาคนไทรน้อยได้ทานลูกชิ้นปลาเยาวราชอร่อยๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปที่เยาวราชซีฟู้ดดีเติมมะนาวอย่างนี้นะ เด็ดกว่านี้อีก มาแล้วครับเย็นตาโฟเครื่องปลาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเยาวราชร้านนี้ไม่มีเลือดไม่มีปลาหมึกนะครับเครื่องทั้งหมดเป็นเครื่องปลาก็คือ ลูกชิ้นปลา เกี๊ยวปลาแล้วก็หือกล้วยแต่ชามนี้หือกล้วยหมดก็เลยไม่มีหือกล้วยมาโชว์แล้วก็มีเกี๊ยวกรอบให้เป็นน้ำซุปที่หอมมากนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยกลิ่นหอม โชยขึ้นมาเลย อ้อเฮียถามหน่อย
ค่ะ
ลูกชิ้นปลาเราทำเองหรือ
ทำเองค่ะ
ทำเองจริงหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช้ปลาอินทรีใส่ตอแล้วก็เจ๊สวยค่ะ
ทำตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ทำตอน ประมาณ9โมงเช้าค่ะทำใหม่ทุกวันใช่ค่ะ
ปลาสดทุกวัน ใส่สารอะไรไหม
ไม่ใส่ค่ะ
ที่เฮียเคี้ยวหนุบหนึบนึมเด้งเด้งเนี่ย
ไม่ค่ะ
จริงอ่ะ
ใช่
คือทำตามสูตรโบราณ
ใช่ค่ะ
ลี้ชุนจั๊วนี่ชื่อใคร
เป็นชื่อของอากงค่ะ
ชื่ออากง
ใช่
เอาชื่ออากงมาตั้งชื่อร้านนี่สิริมงคลสูงสุดเลยนะ
ค่ะเปิดทุกวันค่ะจะหยุดก็ ถ้าวันที่มีธุระอาจจะหยุดเวลาเปิดปิดประมาณ 11 โมงค่ะปิดประมาณ 5 โมงเย็นนะคะติดตามสั่งอาหารจากทางร้านได้ทางแอปพลิเคชัน LINE MAN Grab แล้วก็ Robinhood ได้นะคะเดี๋ยวทางร้านกำลังจะลงค่ะโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 085-556-0614 ค่ะใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาชิมกันได้นะคะลี้ชุนจั๊วก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเยาวราชค่ะทำเองไร้สารไม่ผสมแป้งยินดีต้อนรับค่ะ
ลูกชิ้นปลามีหลายที่ครับอร่อยแตกต่างกันแต่ที่นี่ยืนยันครับ confirm ว่าอร่อยจริงตรงตามสูตรโบราณอยากจะทานลูกชิ้นปลาเยาวราชอร่อยอร่อยบนร้านที่ใหม่ สดสะอาดการตกแต่งดีไม่ต้องเดินทางมาถึงเยาวราชแล้วครับมาที่ไทรน้อยนนทบุรีที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเยาวราชลี้ชุนจั๊วมาตรฐานอร่อยระดับเยาวราชขอเชิญทุกท่านมาอิ่มอร่อยและมีความสุขที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเยาวราชลี้ชุนจั๊วนนทบุรีไทรน้อย park91 มาตามมาครับ